กราบสวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่หน่วยดับเพลิงโลกี เพลิงร่านในใจฉัน วันนี้เราอยู่กับเกม Embr ซึ่งเป็นเกมที่เราเล่นกับเพื่อน 4 คนนะครับ เป็นหน่วยงานดับเพลิงที่จะออกไปทำงานเพื่อหาเงินนะ แล้วก็กลับมาทำให้ชีวิตเราสุขสบายยิ่งขึ้น ดูนั่นสิครับ มีคนฉีดน้ำเย็นฉ่ำอยู่บนหลังคานั่น ขอต้อนรับพนักงานดับเพลิงมาร์ทครับผม
สวัสดีครับ
คุณมาร์ทเขาฉ่ำน้ำอยู่ข้างบน ด้านล่างครับ ผู้หญิงคนเดียวในทีมเราคุณฟิลครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณรับนี่ไป
อะไร เอาขวานไหม
รับน้ำของฉันไป
ขวานขวาน
อย่าฉีดน้ำใส่หน้าฉันและอีกคนครับคุณคิงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
บูกาเกะวันนี้ผมมีภารกิจให้พวกคุณทำนะ เนื่องจากพวกคุณเป็นพนักงานดับเพลิงหน้าใหม่ ผมก็จะมีงานง่ายๆที่แบบลูกจ้างเขาว่าจ้างกันมา ไม่ใช่ลูกจ้างนายจ้างเขาว่าจ้างมา เขาบอกว่าให้ไปช่วยเหลือคนมาจากบ้านหลังหนึ่งคุณ
อือฮะ
เอาคนออกมาให้ได้มากที่สุดมาทุกคนมานี่มารวมตัวกันที่รถเราจะออกเดินทางแล้ว ฟังนะ
จาม
การทำงานเป็นมนุษย์ดับเพลิงเนี่ยมันมีอันตรายมากมายระวังด้วย
จาม
ให้ความสำคัญกับชีวิตของผู้ประสบภัยเป็นหลักได้ไหมเร็วไฟกำลังไหม้ทุกคน คุณมาร์ทผมจะเอาบันไดขึ้นไปชั้น2คุณคิงคุณฟิลคุณเข้าไปชั้น1ทราบแล้วเปลี่ยน
ทราบแล้วเปลี่ยน
เดี๋ยว ผมไปชั้นสองกับพี่เหรอ
ครับผม
ก๊อปปี้
ชั้นหนึ่งเอา
หนึ่งผมพยายามจะพาดบันไดขึ้นไปอยู่แต่มันโอเคมาร์ทพังหน้าต่างเข้าไป
คิงช่วยคนเดี๋ยวคิงช่วยคน
โอ้ระวังไฟช็อตนะจ๊ะ
ดับไฟไงวะมาร์ทปิดสวิตช์ก่อนเร็ว
ครับ ปิดสวิตช์แล้ว
เข้ามาแล้วได้แล้วคนหนึ่ง
มาร์ทโยน
ปิดไฟแล้วปิดไฟแล้วปิดไฟแล้ว
โอ้
สวิตช์พังเร็ว
อะไรเนี่ย
เอาคนไปไว้ไหนอ่ะ
ข้างนอกข้างนอก
เอาลงไปข้างล่างดิคุณมีนั่นป่ะบ่อโฟมอ่ะ เขาจะได้ไม่ตกไปตาย
ไม่มี อ๋อมันเอาไว้ในนี้ได้นี่ไง
<laughs>
โซนเหลืองเข้ามาหนึ่งได้หนึ่งคนแล้วนะ
เชื่อวงจรสิ
ได้สองคนแล้วกูวางไปคนแรกแล้วเรา
เอาลงไปเลยเอาลงเลย ตรงนี้มีคนนึงกำลังเล่นมือถืออยู่เล่นเกมมันไม่สนใจ
ผมจับได้คนหนึ่งแล้ว
มันไม่สนใจเลยพวกเรา ทำไมไม่ดับไฟตรงกำแพงด้วย
ผมจับ
โอ้ยระวังคานถล่ม
โอ้ยบ้านพังบ้านพังบ้านพัง
พี่ต้องมีหนึ่งคนน่ะมาเอาเบาะมาวางไว้อะไม่งั้นผมโยนคนลงไปไม่ได้
ว่าไงครับ สักครู่ครับ
เราไม่มีเบาะ
คิงมึงเอาคนนี้มาหน่อยเด็กคิง อะ <laughs> เฮียโยนเฮ้ยมีระเบิดมาร์ทอะไรวะเนี่ย
ใช่ใช่มันมีระเบิด
ไอ้นี่มันกลับออกมาได้ไงวะเนี่ย
โอ้ย
อุ้ย ระเบิด
ใช่ระเบิด
มีคนตายมีคนตาย
กูเนี่ยจะตายแล้วเลือดกูจะหมดแล้ว แม่งเอ้ยโดนระเบิด โอ้ย คิงอีกคนนึงเอ้า
พี่อยู่ไหน เอาพี่โยนมันตาย
เหรอ
ห้ามโยนคน
ห้ามโยนคนด้วย มีคนนั่งขี้อยู่ผู้ประสบภัยกำลังนั่งขี้อยู่
พี่โยนเข้าโซนเหลืองไปเลย
โซนเหลืองตรงไหนวะ
โยนสูงสูงนู่นนู่น
โซนเหลืองข้างหลังบ้านอ่ะ
อ๋อนี่ไงโอเคเห็นแล้ว
อุ้ย
อุ้ยตาย
โอเค ล้มเหลว
เฟล
พวกเราล้มเหลว
<laughs> อะไรวะเนี่ย
พวกคุณไม่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ที่ประสบภัยนะโยนเขาทิ้งขว้าง
บ้านระเบิดพี่
คืออย่างนี้เว้ยมันมีระเบิดเว้ยระเบิดมีเวลาเว้ยเพราะฉะนั้นเราต้องรีบช่วยคนออกมาแล้วก็เราห้ามตายเว้ยถ้าเราตาย job fail เว้ยเป็นไงนี่คือความวุ่นวายของเกมนี้ผมว่านะงานเนี้ยมันยากเกินไปเราไปทำงานง่ายๆก่อนดีกว่าภารกิจกู้ภัยเมื่อกี้ผมเลือกอีเวนต์พิเศษที่ <laughs> มันชุลมุนเกินไป
เพื่ออะไร
เมื่อกี้เนี่ยผมเป็นการมอบภารกิจยากๆเพื่อวัดฝีมือพวกคุณพวกคุณยังไม่ผ่านเกณฑ์เพราะฉะนั้นผมจะพาพวกคุณเนี่ยไปฝึกใหม่ตั้งแต่ต้นเข้าใจไหม
มันก็ควรเริ่มใหม่นั่นแหละ <laughs> ไม่ควรไปอันยาก
เอาล่ะภารกิจกู้ภัยเอาคนมาให้ได้มากที่สุดนี่มันบ้านหลังเดิมเลยนี่ ช่วยดับเพลิงก่อนทุกคนเข้าด้านล่างด้วยกันเลย
ดับเพลิงให้เยอะที่สุดเดี๋ยวบ้านจะถล่ม
ใช่ใช่ใช่ ข้างบนหลังคาดับด้วยนะไม่งั้นมันในนี่นะ
คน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 
ช่วยเหลือผู้
ลบลบลบ
แล้วหนึ่งคน
เฮ้ยไฟช็อตไฟช็อตอ๋อไฟช็อต
สวิตช์ไฟสวิตช์ไฟ สังเกตดีๆนะตรงไหนที่มันแบบไฟมันยังไม่ดับอ่ะฉีดให้ดับเลยนะ ต่อให้เสามันแดงๆนิดเดียวก็คืออันตรายนะ ชั้นล่างเคลียร์ครับชั้นล่างเคลียร์ครับฝากดูใต้ดินหน่อย
ต้องขึ้นชั้นสอง มีใครดูข้างล่างยัง
โอ้ยเฮียไฟช็อตไฟช็อตไฟช็อต ตรงนี้มีคนนึงครับพวกเราเร่งมือเข้าเร็ว
ผมว่า ผมว่าต้องใต้
แต่พี่ขึ้นทางบันไดนะ
เฮ้ยไฟดูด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 
เฮ้ยไอ้นี่
เฮ้ยใครปิดไฟเปิดไฟทำไม
มันเป็นสติกเกอร์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันไฟช็อตพี่ ต้องเอาออก
เหลือคนอีก เหลือคนอีกคนนึงป่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณ
มีใครเจอไหม
อย่าเปิดไฟอย่าเปิดไฟสปริงเกอร์ก็ช่างมัน
มาปิดสวิตช์ก่อนมา
นี่ไงอีกคนนึงอยู่นี่
คุณยกลงเลย กี่คนแล้วข้างนอกนับให้หน่อย
เจ็ด
เฮ้ยข้างหลังบ้านมีโซนด้วย
เจ็ดคนแล้ว
หาให้เจอหาให้เจออีกคนนึงเร็ว ทุกคนก่อนที่บ้านจะถล่ม
โอ้ยถล่ม
ระวังมาร์ท
คานบ้านก็ขยันร่วง
โอเค
ไปขึ้น อ้าวขึ้นไงวะเนี่ย
มึงทำอะไรมึงเนี่ยคิง
มันไม่ขึ้นให้อ่ะ
คน
ไม่มันขึ้นได้เหรอ
บนบันไดมันขึ้นได้
ค่ะ เดียว
เนี่ย
ขึ้นไปดูดิคิงคนสุดท้ายอยู่ไหนวะหาให้เจอเร็วก่อนที่บ้านจะถล่มทุกคน
ห้องนี้ป่ะ
เฮ้ยชานบ้าน ชานบ้านชานบ้านชานบ้าน
อ๋อมันกดดูแท็บเล็ตได้นะ
เออสแกนหาคนดิ
นั่นไงอยู่ชั้นสอง
เอาไปยังไงวะเนี่ย อึ๊บ
โอ๊ยเชี่ยหล่น
อุ้ยเอาหลอดโอ้ยวางบันไดไม่ได้อ่ะ
เนี่ยวางผ้าตรงนี้ เร็ว
จริงว่าเราไปเข้าหน้าต่างข้างบนดีกว่า นี่
กูเอง
ขึ้นละ
อึ๊บ ได้แล้วกูทำได้แล้ว
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ใช่
โอ้โหสรรหามายืนมั้ง
มันอยู่ข้างนอกใช่ไหม
มันยืนบนหลังคา
มันมีไฟล์โบนัสแคชด้วยว่าหาเงินพิเศษเงินที่ซ่อนอยู่ทุกคน
อ๋อเรายกพี่กดอียกกดอียกแล้วเราจะได้เงิน
จริงด้วยอ๋อจริงด้วยทุกคน กด E หยิบข้าวของอ่ะแก้วเกิลได้หมดเลย
กดอะไร
บนขึ้นรถอะนะ
ใช่ไม่ขนไปโยนตรงนั้นอ่ะ
โยนเข้าโซนฟ้าปะ
โยนกองเหลืองอ่ะไอ้เหี้ยขนตู้ <laughs> ขน
นี่เด็ด
โจรชัด
แล้วพวกเราชิ้นนี้
เขายกเขายกเขาโอ้ย
18 ดอล
ๆ 4.2
ยกไปไว้ไหนอ่ะ
คืออย่างนี้เว้ยการที่เราขนของมาได้เยอะๆลูกค้าในบ้านเขาจะแบบว่าทิปเราไงเพราะว่าเราเอาของกลับมาได้เยอะไง
ตรงเหลืองวะ
โอ้ยเหี้ยตรงนี้ของโคตรเยอะเลยทีมเวิร์กที่จะทำให้เรารวย เฮ้ยเหมือนพี่จะเจอของที่เป็นสมบัติลับเลย นี่ไงจริงด้วยนี่ทุกคนเงิน100 ดอล วู้ ไปกลับบ้าน
ไม่เราชอบของเขา save ของเขา
กลับบ้านนี้เร็วทุกคนพอแล้ว555 ดอลนะเว้ยแปลว่าค่าจ้างเรามาจากสิ่งนี้ใช่ไหมดับเพลิงก็เรื่องนึงแต่ว่าค่าจ้างนี่เรื่องนึงมี
โดนหักนะ
ค่าดำเนินการ70 ดอลมี service fee 38 ดอลมีเอาของไปย่อย22 ดอลถ้าเอาของใส่หลังรถคือจะย่อย ได้เงินเหมือนกันปะลูกค้า8คนคนละ50ได้ 400 โอเคทำได้ดีมากทุกคนงานแรกของพวกนายดูเหมือนว่าเริ่มจะคล่องกันแล้วสินะถ้าอย่างนั้น
เนี่ย save item ครับดีกว่า
ต่อไปจะไปงานที่มีระดับความอันตรายสูงขึ้นนิดนึงนะ ที่นี่คือตึกที่ชื่อว่าออสการ์ไฮเป็นตึกที่สูงมากเราซื้อของได้ไหมนะครับนะทุกคนขอซื้อของก่อนนะทุกคนเสื้อนี้ทำให้เราอึดขึ้นด้วยนะเนี่ย Fire Taken Damage โอ้ยตัวนี้ 2,000 โคตรสวยเลยเก็บเงินไว้ซื้อเสื้อ 2,000 ดีกว่านี่ไงซื้อแทมโบลีนดีกว่าเอาไว้โยนเอาไว้เขาเรียกว่าอะไรนะป้องกันไม่ให้ผู้ประสบภัยตกตึกตายมาพร้อมนะครับงานต่อไปกำลังรอทุกคนอยู่ทำให้เหมือนอยู่จุดเกิดเหตุตลอดใช่ไหมภารกิจช่วยเหลือผู้คนอีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะ
หลังนี้เหรอ
จุดเกิดเหตุก็คือใช่ที่นี่แหละเข้าไปเลย
คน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 
สแกนดูอ่ะข้างใน โอ้คนเยอะโคตร เดี๋ยวพี่ขึ้นชั้น3ว่ะ
โอ้
พี่วางแทมโบลีนไว้ข้างหลังนะ ข้างหลังสามารถโยนคนลงไปได้เลยนะโอ้โหแม่งเป็นบ้านคอนเทนเนอร์ว่ะต้องดับเพลิงก่อนแล้วเฮีย โอ้ร้อนร้อนร้อน ระเบิดกดอะไรวะกด G ระเบิด
อุ้ยเฮียระเบิด
น้ำระเบิดน้ำอ้าไฟช็อต กูจะดองให้ได้เลยด่านนี้สถานการณ์ค่อนข้างรุนแรง ช่วยกันพวกเรา มาร์ทเอาคนขี้ออกไป หลังตึกมีแทมโบลีนพี่อยู่นะ
ไหนอะ
หลังตึกหลังตึก
โอ้ยมีคน panic อยู่คนหนึ่ง
ใคร panic ส่วนใหญ่
ดัดฟ้าดัดฟ้าดัดฟ้า
ผู้ประสบภัยอยู่ชั้น
วางบันไดให้หน่อย
จะไม่ดับ
3ราวบันไดเหรอแป๊บนะ มาพี่เอาแทมโบลีนมาวางให้อะ โยนลงมา
มันโยนไม่ได้มันติดลูกกรงพี่ต้องมา
โอ้ยตู้เย็นแพงเอ้ยทีวีแพงทีวีแพง
แป๊บหนึ่งนะมาร์ท อ่ะ แป๊บหนึ่งไอ้เหี้ย ตรงไหนวะมาร์ทนี่เหรอ
นี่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 
อ่ะ นี่วางให้แล้วบันได เดี๋ยวแทมโบลีนพี่วางไว้ตรงนี้แล้วกัน คุณ
ฮะ
ยืนทำไร คุณอู้งานเหรอเขาวิ่งกันหัวหมุน
อืม ก็ช่วยไปตั้งหลายคนแล้ว
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ดาดฟ้า
กำลังไป
โอ้โห
ครบแล้วนี่มีทั้งหมด7 คนครบแล้ว
ใช่ครบแล้วที่เหลือดอยของ ถัง danger นี่30 ดอลเลยวะโคตรเยอะ
ใช่ถัง danger แพง
ทำไมไฟมันกลับมาติดอีกแล้วเนี่ยมันดับไม่หมด
เพราะว่าดับไม่สนิทไง ถ้ามันแบบว่ายังขึ้นเป็น รางแดงๆอยู่อ่ะแปลว่า มันดับไม่สนิท
น้ำหมดน้ำหมดน้ำหมดเติมไว้ที่ไหน
ห้องน้
พัดลม ฮาตาลิหาเงินโบนัสเจอกันป่ะ
เฮ้ยนี่ไงกองเงินเจอแล้ว100 ดอล
เอาไปเลยคุณยอดเยี่ยม
เฮ้ยนี่มันตู้เซฟเอา
ไม่ได้พัดลมมาได้เอาพัดลมไป เฮ้ย ไปพวกเราขึ้นรถ คุณอู้อีกแล้วนะ คุณอู้อีกแล้วนะ
ก็เอาเงินมาให้แล้วไง
ช่วยด้วยล้ม
ไหนคุณคิงคุณเป็นอะไรเนี่ย
ขาหักตกบ้าน
ไปมัดเรากลับกันเถอะใช้เวลา8 นาทีได้เงินมา300กว่าเจอโบนัสแคชยอดเยี่ยมนี่ ดูเหมือนพวกคุณจะเริ่มเป็นงานกันแล้วสินะอุ้ยทำไมด่านต่อไปมันดูอะไรมีอะไรแปลกๆตรงนี้เป็นโรงงานว่ะไหวปะวะ พวกเราลองเล่นแบบ hard สักทีป่ะ Escape Mission ต้องแข่งกับเวลาหาทางออกจากตึกให้ได้ลองดูอ่ะพวกเราเราจะจบคลิปแรกด้วยภารกิจที่ยากเพื่อวัดฝีมือหน่วยงานของเราที่มีการฝึกซ้อมกันมาแล้วใช่ไหมคุณฟิล
อ๋อ
ที่ฝึกซ้อมมาแล้วใช่ไหมคุณฟิล
เออ
โอ้ยไฟดูดไฟดูดโอ้
ระวังนี่เป็นภารกิจหลบหนีระดับยากนะ
Embr firefighters might have 85% of the
โอ้ยไฟดูดไฟ ดูด
ระวังพื้นถล่ม เปล่า
You might ask us, Poser, why are you doing this? Well, we're here to directly economically compete with Embr.
รีบไป เร็ว มีเวลาแค่10 นาทีไป
Social.
ทางนี้ครับทุกคน ขุมนรกข้างล่างนั่น
เฮ้ยเงินเงินเงิน
ที่มีระเบิดพี่โยนระเบิดน้ำมา แล้ว
You made it to the elevator. Sorry to tell ya, we cut the electrical line.
โอ้ยเชี่ย
Good luck getting that up and running again.
เขาบอกว่าเขา ปิดลิฟต์ไว้อยู่เราต้องหาสวิตช์เปิดให้ลิฟต์กลับมาทำงาน ห้องนี้แม่ง
เงินเงินเงิน
เก็บเลยเก็บเลยมองหาสายไฟด้วยนะ ดูสายไฟบนเพดานที่มันลากๆอยู่อะ
เงินเยอะจัง
<laughs> คิงไอ้เหี้ย สายไฟสายไฟ ทางออกของเราเนี่ยขึ้นมาดิ
โอ้ยไฟลวก
มีไฟช็อตระวังเด้อ สวิตช์ขาดอันนี้ต้องเชื่อมป่ะต้องเอาน้ำเชื่อมมัด Metal Object อ๋อมัดยิงขึ้นไปโดนน้ำ เนี่ย ให้มันนำไฟฟ้ากูว่าน้ำกูหมดก่อนแน่เลย ดูไฟฟ้ามันวิ่งมาดิมันวิ่งมายังไงอ่ะ อ้าว
นี่ไงพังให้
โอ้ คุณเก่งจังอ่ะ
โอ้โหแล้วก็พ่นนั่นแหละ
เออ
ต้องใช้คนอย่างฟิลเนี่ยแหละครับผมเร็วทุกคนรีบไป เวลาเหลือครึ่งเดียวแล้ว กดลิฟต์ใครไม่มาวะ คุณ เฮ้ยนี่ผ่านมาคุณเลยนะเนี่ย
พ่นตั้งนาน
ผ่านมาคุณเลยเนี่ยพูดจริง
เออ
คุณเป็นนักดับเพลิงที่ใช้ได้นี่หว่าพี่ขอโทษที่สบประมาทคุณตอนแรกว่ะเอาละครับสำหรับคลิปแรกในวันนี้นะครับเราก็ได้แสดงให้เห็นถึงกำลังพลยอดทีมดับเพลิงโลกีของเราแล้วใครอยากซื้อมาเล่นกับเพื่อนนะ60กว่าบาทเท่านั้นนะครับในช่วง summer sale ตอนนี้ก็รีบไปซื้อมาเลยสำหรับวันนี้พวกเรา4คนขออนุญาตลาไปก่อนครับจนกว่าจะมีไฟไหม้คราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อยากเจอพวกพี่ก็เผาบ้านดูนะครับผม
ให้เธอได้มองท้องฟ้าที่สว่างเหล่าดอกไม้ไฟและแสงที่มันสาดช่วยฉันโลมให้ใจเบ่งบาน อีกครั้ง จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ทิ้งให้เธอห่างจะกอดกุมเธอในค่ำคืนที่อ้างว้างและเมื่อดอกไม้ไฟนั้นเริ่มจืดจาง